สวัสดีครับ จากสวนลุงหมู ป้าตุ้ย พันไม้ครับ เดี๋ยวได้ขอดวันนิดนึงครับ
ไม่ต้องส่งบ้านแล้ว
วันที่หนึ่งเดือนแปดครับสี่โมงแปดนาทีสิบหกวินาที
แอร์ถูกหวย
ตอนนี้เราหัก ต้องหักแล้วนะครับ ต้องหักแล้วนะครับ อ่า หักเม็ดทุเรียน หักเม็ดทุเรียนนะครับ หักเม็ดทุเรียนเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกเข้ามาเยอะๆนิดนึงผมก็จะ ถ่ายไกลๆให้ดูกันก่อนนะครับ กับบรรยากาศการ เม็ดมันงอกมาถึงจุดหนึ่งอะนะ มันก็ต้องหักเม็ดนะครับ ต้นมันจะได้ตรงต้นมันจะได้ตรงนะครับ อ่าเข้ามาเรื่อยๆครับเข้ามาเรื่อยๆเผื่อใครที่บอกว่าเอ้ยผมจะ มีเม็ดทุเรียนกินอยู่นะครับที่ว่าแล้วก็โยนโยนไว้นะ มันงอกมาก็จะหักเม็ดให้ดูนี่ พาดูกันนิดนึง อ่ะเดินดูกันครับ
พี่คิมคะมีลูกค้ามาค่ะ บอกพี่ต้น
รอ
พี่ต้นขายแบบบอสไลท์อยู่
อ่า บอลอะไรอยู่ <laughs> อ่าดูนะ ให้ดูทีมงานใกล้ๆนะครับดูการหักเม็ด สังเกตไหมหักเสร็จปุ๊บมันจะมียอด หักเสร็จปุ๊บมันจะมียอด
ได้ไหม
เห็นไหมมันจะมียอดนะครับ
มีอะไรง่าย
อืมรอดูรอดูรอหักเม็ด สวัสดีครับคุณชันวิทย์สวัสดีครับมีใครคอมเมนต์อีกไหมเนี่ย
ย้อนไม่ได้นะ มันย้อนได้ไหม ไม่ได้
อ่าเห็นไหมหักแล้วมันจะมียอดขึ้นมานะครับ พวกนี้เดี๋ยวมันยอดเลี้ยงขึ้นมาเนี่ย ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะครับถ้า เลี้ยงไปเรื่อยๆเราก็จะไปเสียบเลยนะครับเสียบแล้วเข้ากระโจมใหญ่เลย เข้ากระโจมใหญ่เลยนะครับ กระโจมเล็กๆไปทำนะเอากระโจมใหญ่ๆเลยเอาแบบคนเข้ามาในกระโจมได้เลยนะครับ นะดู อันไหนที่ยังหักไม่ได้ก็ไม่ต้องหัก อ่าอันไหนที่เป็นแฉกๆเนี่ยเป็นแฉกๆเนี่ย เขาก็จะหักได้ก็จะดูเป็นบางเม็ดนะครับดูดูทรงดูเม็ดอะไรกันเนี้ยนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นยอดมันปลายไหม นี่
แอร์ข้ามไหมอ่ะ
โอ้ปีนี้เป็นปีที่ผมพาดูทุกอย่างเลยนะเนี่ย <laughs> เอ้า ไหนก็ไหนๆแล้วนะเพื่อนสมาชิกที่ ติดตามเราก็จะดูกันไปใน ปีนี้ก็หักเม็ดกันไปด้วยนะครับ
ปึ๊บเลย
หักอ่าเห็นไหมเห็นเห็นยอดไหมเห็นยอดเม็ด เห็นยอดไหม
ไม่หาความในง่าม
อ่านี่เห็นไหมเห็นไหม
เราไม่
ถึงเวลาต้องหักเม็ดละ
ได้ทำข้อ
ถ้าคุณไม่หักเม็ด
บิด
ส่วนใหญ่มันก็จะ
เราไม่ได้
เอ่อตอมันก็จะไม่ตรง นะครับก็จะ
พอเหลือข้าง
ถึงเวลาที่ต้องหักแล้ว
ได้เลย
บางสุดเลย
ดูตรงนี้ ดูดู
ดึงเลย
ดูดู
จับแล้วก็ดึงเออนั่นแหละจับดึง
นี่
จับดึง ไม่ต้องไม่เป็นไร
เดี๋ยวดู พาดูตรงนู้นก็เป็นต้นที่เราปลูกเรียบร้อยนะเสียบยอดไปแล้ว
จับดึง
รดน้ำอยู่ผมบอกนะคุณปลูกต้นเม็ดเนี่ยเอ้ยคุณปลูกต้นเสียบยอดเนี่ยรดน้ำบ่อยๆนะ ให้ความชุ่มชื้นบ่อยๆเนี่ยผมก็รดอยู่เนี่ยตูมเลยนี่ก็ เยอะละ เดี๋ยวพาดูทีมงานเราอีกท่านหนึ่งดู senior เรา ดู senior เราหักเม็ด นี่หักเม็ดตุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะเห็นไหม โอ้ senior เรานี่แบบเร็วสุดแล้ว เร็วไม่เร็วไปนับเม็ดในใน ในตะกร้าได้เลยนะนี่เขาใช้กี่ตะกร้าเนี่ย ตะกร้าเดียว <laughs> อ่าดูเขาหักเม็ดครับ ชึบมาเอาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆมาอันนี้อันนี้ให้ดูให้ดู อ่าเห็นไหมคุณเห็นยอดกันไหมคุณเห็นยอดกันไหม เอาแบบว่า เอามันแบบว่า ปลูกจนงอถอนถอนมาหักเม็ดกันให้ดูกันเลยนะ นี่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 อันนี้ นี่ไหน ใกล้ๆป่ะผมมือเดียวหักไม่ได้ ชึบอืมยอดโผล่แล้วยอดโผล่แล้ว หักตรงไหนหักตรงไอ้ตรงที่มันเป็นงามๆนะครับเนี่ยที่มันขึ้นงามๆอย่างเงี้ย ที่มันขึ้นงามๆอย่างเงี้ยนะครับคุณเดี๋ยวดูให้ดู ให้ดูแบบไหนดีที่เพื่อนส่วนใหญ่คุณสังเกตไหมมันจะเป็นงามๆฉีกๆออกมาอย่างเงี้ย งามๆฉีกๆเงี้ยก็จะเริ่มหักแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยเขาจะเริ่มหักอันไหนที่เขายังหักไม่ได้เขาจะไว้ก่อนแล้วมาหักทีหลัง อ่ะ ดู อ่าเห็นไหมเห็นยอดไหมยอดโผล่ขึ้นมาไหมเห็นยอดไหม เมื่อกี้เรามีการขึ้นต้นทุเรียนด้วยนะครับส่งเพื่อนสมาชิกของเรา เป็นไม้เข่งเป็นไม้เข่ง อันไหนไม่ได้ก็ไว้ก่อนไหนไม่ได้ก็ไว้อันไหนได้ก็เอาเลย อ่าเห็นยอดไหมยอดโผล่เลย เดี๋ยวมันก็ตรงขึ้นมานะครับเดี๋ยวมันก็ตรงขึ้นมา นี่นี่นี่
แก้วมาบอส
อ๋อฝั่งฝั่งใครฝั่งมันนะ
ใช่
นี่ ดูนะครับ เพื่อนสมาชิกเราร้อยกว่าท่านนะก็ดูเราดูเราทำงานนะผมก็จะไลฟ์เป็นสดให้เพื่อนสมาชิกดู เป็นประสบการณ์เนาะ แค่ดูก็ใช้คำว่า เป็นประสบการณ์นะครับจากการดูนะครับ ก็ดูเราทำ กระบวนการผลิตนะสังเกตว่าตั้งแต่กรอกถุงนะ เม็ดเม็ดก็ว่ากันไปนะครับก็แล้วก็เดี๋ยวโตขึ้นมาก็จะมาถอนถอนเสร็จชุดนี้ก็จะไปเสียบ เอาไปเสียบนะครับ
ถอนเสียบเลย
ไม่ไม่ชุดนี้เวลาต้นมันเป็นต้นถอนเนี่ยแต่ชุดนี้ผมจะปลูกไปเลยแล้วผมจะเสียบเลย ชุดนี้เราจะสร้างกระโจมคุมเลยทีเดียวนะครับทำกระโจมใหญ่เลย นะครับ แต่ถ้าอันไหนเป็นต้นถอนหมายความว่าเราเราจะใช้ถุงใหญ่นะครับแล้วเราก็ เสียบเสียบเสียบนะครับแล้วก็ถอนออกมาปลูกอีกทีหนึ่งแต่อันนี้แล้วเดี๋ยวจะ เสียบจากตรงนี้เลย ชุดนี้น่าจะเป็นเสียบเบญจพรรณนะครับเสียบเบญจพรรณเก็บเบญจพรรณเสียบไว้หน่อย นะ หายากๆที่ เก็บเก็บไว้นะครับเผื่อเพื่อนสมาชิกสนใจอยากจะซื้อไปปลูกก็จะได้มีกัน ปลูกนะครับ มีใครมีคำถามอะไรไหมเนี่ย วันนี้มีแต่คนดูนะ <laughs> คนดูคนดูกำลังงงๆกันอยู่ <laughs> ทำอะไรกันว่าอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรกันเนี่ย คือต้นทุเรียน
มันคือทุกทุกท่านเห็นนะครับมันคือ
ต้นเล็ก
เม็ดของทุเรียนนะครับเม็ดทุเรียนที่เราไปปักไว้ นะครับแล้วเราก็รดน้ำแล้วมันก็จะงอกขึ้นมางอกขึ้นมานะครับถึงถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย คุณก็ต้องหักเม็ดช่วยเขา นะครับ หักเม็ดช่วยเขามันก็ดีที่ว่ามันก็มันก็จะโตไวแล้วมันก็จะตรง
ต้นมันจะตรง
ต้นมันก็จะตรง
มันจะดีดตัวตรงเอง
อย่างเงี้ยคุณเห็นงอๆอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวมันก็ดีดตัวปึ้งเดี๋ยวจะงออย่างงี้เนาะ เดี๋ยวสักพักมันก็ดีดตัวปึ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับถ้า
ตอนไหนหักเม็ดช้าต้นก็จะงอ
อ่าแต่ถ้าคุณหักเม็ดช้าเนี่ยมันจะไม่ดีดหรอกมันจะโตมันจะเอียงเลยมันจะโค้งก็ว่าไปถ้าหักทันมันจะปึ้งขึ้นมาอย่างงี้ ปึ้งขึ้นมาอย่างงี้ครับ ก็มีอีกหลายแถวเลยนะครับอ่านั้นปั๊มหยุดละปั๊มหยุดละพอดีผมตั้งออโต้ไว้นะครับ
มันจะมาทางไหนเนี่ย
มาทางเดียวน่ะตอนเนี้ยก็จะไปที่เดียวเลยตั้งออโต้ถึงเวลาจุดหนึ่งก็ชั่วโมงที่ผมตั้งเนี่ย ผมตั้งไว้สิบห้าทีเปิดตอนสี่โมง เดี๋ยวตอนห้าโมงสิบห้าอ่าห้าโมงก็เปิดอีกทีสิบห้าที มืดพอดี มืดพอดีก็ไม่ต้องเปิดละนะครับ แต่ถ้าไม่ได้มีระบบออโต้เพื่อนสมาชิกไม่ได้มีออโต้เพื่อนสมาชิกก็ อ่าไป
ก็แอปไป
แอร์ไปขึ้นต้นหน่อยแล้วมีเพื่อนสมาชิกมาซื้อต้น ต้นทุเรียนนะครับน่านี่ไปละ อ่าได้เลยครับ รอรอรอ
ตอนช่วยคัดไปก่อนของ เดเจียแก้ว หักเม็ดอยู่
นานไหมจะเสียบยอดก็รอถึงจุดหนึ่งครับ ชุดนี้เนี่ยชุดนี้เนี่ยผมจะเลี้ยงโตค่อนข้างโตพอสมควรก่อนที่จะเสียบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปหายอดคือชุดนี้จะหายอดแปลกๆมาเสียบจะหายอดแปลกๆมาเสียบ นะครับ นี่ผมมีอีกหลายตัวเลยนะไม้เข่งที่ วันนี้เราก็ยกไปอยู่นะครับขายเพื่อนสมาชิก โอ้มีคนบอกผมด้วยนะคุณสมชายบอกว่าคุณสมหมายบอกว่าสวัสดีครับแอดมินคนหล่อ โอ้ ไม่ธรรมดานะ
หนูเอ็มต้องไปขาย
แสดงว่าเห็นผมเคยเห็นตัวจริงของผม <laughs> ถึงได้กล้าพูดแบบนี้นะครับแสดงว่าเห็นตัวจริงของผมมาแล้วนะครับเพราะผมโอป้ามากนะ โอเค แซวกันเล่นนะครับแซวกันเล่น อ่ะให้ดูอย่างนี้ครับ จะเสร็จแล้วผมจะผมจะไลฟ์ไม่นาน ให้ดูว่าเออเราถอนเออมันมันยังไงเดี๋ยวผมจะไปขายของแล้วล่ะ มีลูกค้ามาเดี๋ยวไปช่วยทีมงานคัดต้นขายของก่อนใช่ไหม โอเคให้ดูอีกครั้งหนึ่งใกล้ๆตอนเขาหักเม็ดอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามา เห็นไหม เห็นยอดไหมอ่ะอีกทีอันไหน อ่ะนี่ดู อ่ะเห็นยอดไหมยอดมาละเดี๋ยวมันจะตั้งมันเองนะครับ ใจถึงหน่อยนะหักเม็ดอ่ะ คุณก็ดูให้เป็นนะว่าเม็ดไหนมันควรหักไม่หักนะ อ่ะแบบนี้ครับชัดๆ เห็นยอดมาแล้วยอดสติยอดมาแล้ว อ่า อันนี้คือยอดของต้นเม็ดครับโอเคเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับให้ดูบรรยากาศสั้นๆตรงนี้แหละ ขอไปขอตัวก่อนไลฟ์นี้สั้นนิดเดียวเพราะว่ามีลูกค้ามาซื้อหน้าสวน สนใจติดตามดูได้ครับเรื่อยๆฝากไลค์ฝากติดตามกดฝากแชร์ด้วยก็ดีนะครับขอบจะเป็นพระคุณมากๆเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับ แล้วพบครั้งหน้าครับผม อยากดูเสียบยอด อยากดูเสียบยอด อยากดูเสียบยอด
โอกาสหน้า
โอกาสหน้าอยู่แปลงฝั่งเนี่ยข้ามหนึ่งทีมงานเสียบกันอยู่ยังเสียบกันอยู่ ยังเสียบกันอยู่ครับโอเค แล้วพบกันครับสวัสดีครับ